การที่เราจะเป็นคนใจดีสปอร์ตแฟร์เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าดีนะ บางทีมันทำให้คนอื่นได้ประโยชน์ ได้อะไรที่แบบว่ามหาศาลเลย แต่มันกลายเป็นโทษให้กับเรานะคะ เมื่อเราทำงานหละหลวม เมื่อเรารู้สึกว่าเราใจดี เราอยากช่วยเหลือสังคมนะคะ หลายๆคนโอเข้าใจ ที่เขาจะแบบว่ามีความแบบ เห็นแก่ตัวบ้าง เลวบ้างนิดๆ มันถึงจะอยู่ได้นะคะ ก็เหมือนกับโอนี่แหละค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้คือการที่เราเป็นคนใจดีนะคะ อย่างเช่นโอเนี่ยซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับทุกๆท่านเนาะ โดยที่ไม่มีการผูกมัดใดๆเลย แต่สิ่งที่โอได้ตอบรับคือความเหนื่อย ค่าใช้จ่ายที่มันตามมาเยอะนะคะ แล้วก็เหมือนโดนปู้ยี่ปู้ยำจิตใจเรา แทนที่เราคิดดีทำดี เราอยากจะช่วยเหลือ เราอยากจะเป็น เราอยากจะเป็นมิตรกับทุกคน แต่สุดท้ายแล้วบุคคลเหล่านั้นนะทำร้ายเรานะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย อ๋อ น่าจะถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราเนี่ยจะต้องเห็นกับตัวบ้าง ที่เราเนี่ยจะต้องเอาเปรียบเขาบ้าง หรือว่าจะต้องรอบคอบ หรือว่าเข้ม เข้มงวด เข้มข้นทุกอย่างนะคะ ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้คือโอ เหมือนเหมือนเราเป็นคนที่สปอร์ตแฟร์เนาะ อยากช่วยเหลือสังคมเป็นที่ตั้ง อยากช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ ก็ลงพื้นที่ให้ แต่สุดท้ายแล้วนะ แต่ก็จริงๆแล้วบางทีก็คิดนะ มันก็ไม่เยอะหรอก เจอแค่ไม่กี่คน ด้วยอย่างที่เขาพูดกันเนาะโบราณ สันดอนนะแก้ได้ แต่สันดานนะแก้ไม่ได้ นี่ของจริงเลยนะ บางคนมันเป็นนิสัยแบบนี้ตั้งแต่เกิดมาแล้วไง มันก็เลยแก้ไม่ได้ มันก็เวลาเห็นเงินเนี่ยตาโต ให้เราเนี่ยลงพื้นที่ทำงานตะพึดตะพือทำงานแบบบ้าคลั่ง อีนี่เราก็แบบอยากช่วยคนไงก็ทำเต็มที่ สุดท้ายก็คือ ไม่ขายแล้วนะ เวลาเรารีวิวเสร็จแล้วเอาคลิปเราเนี่ยไปเล่ขายไปโพสต์ ไม่ขายแล้วนะ พอเราโพสต์เสร็จคนเข้าไปดูเยอะแยะก็เอาลูกค้าเราไปบอกว่าขายเองได้แล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเหมือนเราถูกกระทำเนาะ ไม่กลับมาดูดำดูดีจิตใจเราบ้างเลยเหรอ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลย ทำให้เราเนี่ยรู้สึกจะต้องคิดหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายๆคนเราให้ใจคำว่าพรรคพวกคำว่าเพื่อนฝูงคำว่าคนรู้จัก เราก็เต็มที่ให้ เฮ้ย คนพวกนี้มันก็ยังโกงเรานะ โกงค่าในล่าเราแบบ บางทีเงินมันไม่ได้เยอะหรอก เงินแค่หลักแสนไม่ถึงแสนมันก็โกงเราได้ มันโกงค่าในหน้าได้แบบอุ๊ยแล้วบอกว่าเป็นคนรวยมีฐานะนะคะ ไม่ทำแบบนี้หรอก แต่สุดท้ายก็โกง เนี่ยแหละทำให้เราเนี่ยจะต้องรอบคอบมากยิ่งขึ้น ใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตจะต้องมีฉากกั้นนะคะ กั้นว่าคุณไม่ปลอดภัยกับเราอย่างแน่นอนเนาะ แต่ใครก็ตามนะคะ ที่โกงโอไปขอให้นะคะ เวรกรรมมีจริงไหมไม่รู้ไม่เคยเห็น แต่การกระทำอะทำเร็วได้เร็วทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดี อันเนี้ยเคยเห็นมาแล้วนะคะทำกับโอโกงโอไปนะคะ โกงโอไปไม่ว่ากี่บาทก็ตาม ขอให้คุณได้รับผล กรรมกระทำของคุณนั้นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าขอให้แสนสาหัสไปเลยนะคะทุกคน อ่ะ ก็ต่อไปเราก็ปรับชีวิตเราใหม่นะคะคนโกงก็เขาไม่มีความสุขหรอกค่ะได้โกงเขาเงินที่โกงไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ากินได้ยังชั่วชีวิตนะกินวันเดียวก็อาจจะหมดแล้วก็ได้มาฝากไว้ให้ทุกๆคนนะคะคิดทบทวนนิดนึงถ้าเราเจอคนดีๆสักคนนึงควรจะรักษาเขาไว้วันนี้คุณอาจจะได้ผลกำไรจากเขาน้อยแต่แน่นอนเหอะคนพวกนี้มันจะทำให้คุณได้มหาศาลเลยนะคะจำไว้นะอย่าไปโกงใครมันดูไม่ดีไม่น่ารักชีวิตคุณจะไม่มีความสุขนะคะการโกงเขาเนี่ยทำให้คุณมีเวรกรรมมีบาปติดตัวไปทั้งชีวิตเลยดีไม่ดีคุณอาจจะเสียของรักของหวงของคุณไปโดยที่คุณเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะจ๊ะมาฝากไว้ให้ทุกคนคิดมาเตือนสตินิดนึงค่ะ